ก็บอกว่าถ้าสุดท้ายแตกหักเนี่ยภูมิใจไทยไม่มีเนี่ยรัฐบาลปัจจุบัน318ก็จะเหลือ249 249ก็ครึ่งหนึ่งยังถูไถอยู่
ก็ครึ่งหนึ่งก็สบายสบาย
นะ
นี่ ก็ จากเสียงของกึ่งหนึ่งของจำนวนที่มีอยู่
ปัจจุบัน นี่ปัจจุบันเนี่ยสส242กึ่งหนึ่งปัจจุบันคือ246นะ ถ้ากรณีของปมสสของ พรรคก้าวไกล
หายไปอีก25
สมมุตินะ ใน44มีสสปัจจุบันอยู่25สภาของสสจะเหลือ467กึ่งหนึ่งคือ
กึ่งหนึ่งแค่2 3 4 เท่านั้น
234 นี่เลขสวยมาก
ผมว่าเกมการเมืองหลังจากนี้ไป
ครับ
ดูเดือดมากขึ้นมากขึ้นมันเหมือนงวดเข้าไปสู่ปลายทาง ที่นำไปสู่ ถึงเวลา ต้องแตกหักกันแล้วครับผมว่า
ต้องดู
รอบนี้นะถ้าให้ผมพิจารณานะพี่วี
ทำไมฮะ
เป็นการส่งสัญญาณเพื่อประลองกำลังกันชัดเจน ว่าผมก็เป็นคนมีฤทธิ์มีเดชเหมือนกันนะ
ถ้าฝั่งภูมิใจไทยเขาชัดเจนว่าภูมิใจไทยกับสวเนี่ยเราพูดแล้วว่าสวสายสีน้ำเงินเนี่ยไม่ต่ำกว่า158ขั้นต่ำสุดแบบถึงพื้นเนี่ย
ใช่
158ขึ้นไปสูงสุดเท่าไหร่
180
เยอะมากนะ เพราะฉะนั้นท่าทีของสภาล่มวันนี้คือการผนึกพลังการประลองกำลังให้เห็นว่าภูมิใจไทยกับสวสายสีน้ำเงินเนี่ยไม่เห็นด้วยครับกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
เอาแปลความจากพี่วีบอกชัดๆว่าภูมิเนี่ยสีน้ำเงินกับสวน้ำเงินผนึกกำลังกันปั้งเลยครับ
ครับ
สัญญาณจากภูมิใจไทยส่งผ่านไปเสมือนเป็นสายน้ำเดียวกันกับสวสายน้ำเงินเลยครับ
ชัดเจนครับโอ้
ถามว่าแล้วตรงนี้ต่อไปมันจะเจอยังไงอีก
<laughs>
มันมีด่านสำคัญอีกหลายๆด่านพี่วี
ก็ ในพรรคร่วมเอง
มันสะท้อน
และในฝ่ายค้าน
ถ้ารัฐบาลจะเข้มแข็งแล้วมันมีปัญหาพรรคร่วมรัฐบาลกับรัฐบาลกับฝ่ายค้านเนี่ยจะเอากันยังไง
ครับไอ้นั้นในรัฐบาลเองนะกับฝ่ายค้านแล้วนะ ไปถึงขั้นสวเนี่ย
ต่อมา พี่ดู
มันต้องใช้เสียงสว67เสียงหรือ1 ใน 3เห็นชอบด้วย ถามว่าเมื่อกี้ขึ้นไปเท่าไหร่นะร้อยเท่าไหร่
เมื่อกี้คุณดูสวร้อย
ขั้นต่ำ
ขั้นต่ำคือ158
58มันต้องใช้67
มันจะหาจากไหนเล่า
มันเหลือ40กว่าเองเอาแบบเต็มๆเนี่ยขั้นต่ำไม่พอ
นั่นน่ะสิ มันลำบากมาก ตอนนี้ถามว่ามันปัญหาของรัฐธรรมนูญไปไม่ได้เพราะอะไรสวส่วนหนึ่งกังขา เรื่องกระบวนการแก้ไขมาตรา256สวกลุ่มหนึ่งเห็นว่า กลไกกติกาเดิมเหมาะสำหรับตัวเองและมันเป็นไปตามคำวินิจฉัยของศาล ปีเนี่ยคำสั่งที่ 4/2564 เรื่องประชามติหรือเปล่า
เอาง่ายๆตีความจากข้อนี้การเมืองคือเรื่องของความชอบธรรม จริงๆแล้วเนี่ยทางฝั่งภูมิใจไทยเนี่ยมองว่ากติกาที่เป็นรัฐธรรมนูญปัจจุบันเนี่ย เอื้อต่อภูมิใจไทยง่ายๆเลย
เอางี้กลไกการเลือกตั้งของพรรคภูมิเนี่ยเชี่ยวชาญกว่าใคร
กติกาเนี่ย
ในกติการัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันครับ
แต่ประชาชนกับเพื่อไทยมองว่ามันมีหลายส่วนถ้ามีการแก้ไขแล้วเนี่ย ได้ประโยชน์เอาง่ายๆแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นใครจะอ้างอะไรแล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยภูมิใจไทยและสวส่วนใหญ่เนี่ยมองว่ากติกาเหล่านี้ในกลุ่มถ้าการเมืองเนี่ยภูมิใจไทยได้เปรียบเพราะเป็นกติกาที่เหมือนกำหนดได้อยู่
ภูมิใจไทยกับสวเขาตั้งธงเรื่องนี้ไม่เอา112ไม่เอาการแก้ไข
ครับ
เขาประสงค์ให้แก้ไขแบบรายมาตราไปเลยดีกว่า
โอ้
เดี๋ยวคุณจะแก้ทั้งฉบับ และถ้าแก้ทั้งฉบับมันก็ขัดกับคำวินิจฉัยของศาล
เอากัน โอ้ดูแล้ว
ด่านนี้ด่านแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมว่าไปยากแล้ว
แกนนำรัฐบาลเพลี่ยงพล้ำครับ
คุณสมคิดเชื้อคงมองเกมสภาล่มวันนี้ยังไงชัดเจนมาก
คุณสมคิดเป็นแกนนำเป็นวิปด้วยเป็นรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้วยบอกชัดเลย
วันพูดแล้วมีน้ำหนัก
ใช่ ผมยอมรับเลยว่านี่เป็นเกมการเมือง
ผมก็ยอมรับครับ
แต่ก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของแต่ละพรรคนะ
ครับ
เมื่อเขาตัดสินใจแล้วจะไปก้าวล่วงไม่ได้ แล้วเพื่อไทยล่ะคุณสมคิด
พรรคเพื่อไทยมีนโยบายเรื่องนี้ชัดเจนเพราะหาเสียงมากับประชาชนว่าจะมีการปรับปรุงแก้ไขรัฐธรรมนูญขอยืนยันว่าจะเดินหน้าเรื่องนี้โดยจะแก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 256 เพื่อนำไปสู่การตั้งสสลโอ้โหและร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาใหม่
นี่แนวคิดของเพื่อไทยแสดงว่าเพื่อไทยเนี่ยปักหมุดยืนตรงในเรื่องนี้เลย
ครับเมื่อกี้เพื่อไทยมองว่าวันนี้สภาล่มน่ะเป็นเกมการเมืองขณะที่ฝ่ายค้านก็มองไม่ต่างกัน เป็นเกมการเมือง ที่สะท้อนว่าในรัฐบาลนั้น มีรอยร้าวครับ
เรื่องนี้วันนี้ที่เราพิจารณากันต้องบอกว่ามีร่างของพรรคเพื่อไทยเสนอเข้ามาด้วยนะเพราะนั้นเนี่ยผมเองก็ยังค่อนข้างมีความสับสนนะว่าในเมื่อมีร่างที่ทางฝั่งพรรคเพื่อไทยเสนอมาด้วยทำไมถึงไม่มีการแสดงตนหรือว่าไม่มีการแสดงความชัดเจนว่าอยากจะเดินหน้าต่อในวันนี้ นะเรื่องนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความตกลงกันไม่ได้นะครับหรือว่าความมีรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองนะดังนั้นก็สิ่งที่ผมได้บอกไปแล้วนะครับว่านายกรัฐมนตรีจะต้องแสดงให้เห็นถึงภาวะความเป็นผู้นำนะครับแล้วก็การควบคุมเสียงในฝั่งของพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันให้ได้พรุ่งนี้ก็จะเป็นอีกโอกาสหนึ่งนะครับที่พรรคเพื่อไทยแล้วก็นายกเองเนี่ยจะแสดงให้เห็นว่าสามารถควบคุมเสียงของรัฐบาลได้หรือเปล่า
ต้องบอกเลยว่านี่คือเหยื่ออันโอชะของฝ่ายค้านตอนที่มีการซักฟอก
นะ
<laughs> เหยื่ออันโอชะแน่นอน
ดูนะเพื่อไทยมีกี่เสียงพี่วีตอนนี้140 139 140 พรรคประชาชน143 149รวมกันสองพรรคยังไงก็ต้องหาเสียงจากที่อื่นละ นะกรณีนี้คุณเท้งตั้งข้อสังเกตว่ารัฐเพื่อไทยเสนอ
ครับ
พรรคประชาชนก็เสนอแต่จุดยืนพรรคประชาชนเดินหน้าโหวตนะ แต่เพื่อไทยอ่ะทำไมบางคนยังให้เลื่อนบางคนขอให้ศาลเพราะฉะนั้นเอายังไงแน่
ครับ ยังไม่เอกภาพไปดูที่ว่าปมขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทยก่อนหน้านี้ จนถึงวันนี้ว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นมีเรื่องอะไรบ้าง
นี่
น่าจะเริ่มที่ลาการประชุมครม.ตอนนั้นคุณหนูอนุทินตอนหลังท่านรองภูมิธรรมต้องหรือว่าหมอเลขาครม.ต้องโทรตามเนี่ย ร่างพรก.ว่าด้วยภาษีส่วนเพิ่มตอนที่เก็บ 15% เนี่ย
ที่บอกว่าด้วยเรื่องภาษีเก็บเนี่ยเพิ่มเนี่ย 15% อยู่ที่
ตอนนั้นของ BOI
ของ BOI
ครับ
มาวาทกรรมนั้นก็คืออย่าอีแอบกันนะต้องสนับสนุนกันนะไปทางเดียวกันนะอย่าเล่ห์เหลี่ยมนะไอ้นี่เรื่องหนึ่ง
<laughs> ที่ดินสนามกอล์ฟวันภัย
ไอ้นี่สอยเต็มหมัดเลย
นู่น สมัยนู้นพี่โอ สมัยคุณชาดานุ่น เซ็นแล้วก็ทำไมเรื่องผ่านไปหลายเดือนนะ
เรื่องผ่านมาหลายเดือนจนกระทั่งกระทบกระทั่งเรื่องเขากระโดงถึงตุ้มเข้าไป พนันออนไลน์ผ่านทางกฎหมายประชามติสองชั้น
ผ่านถูกกฎหมาย
ชิงนายกอบจ
ไอ้นี่ก็เดือดชิงนายกอบจถึงขั้นว่าที่ศรีสะเกษมีคำว่าเอาปี๊บมาคลุมหัว ไอ้นี่ดูเดือดมาก
ดูเดือด อ้าวต่อมาเรื่องไอ้แก้ไขรัฐธรรมนูญที่เราเห็นวันนี้
ครับ
มันยังมีเรื่อง Entertainment Complex ที่ก่อนหน้านี้ตั้งโต๊ะแถลงคัดค้านกันชัดเจนน่ะ
ครับ
พี่วีจำได้ไหม
ถูกต้อง
มาเรื่องปมกัญชา
ปมกัญชาถ้าเสนอเข้ามาอีกครั้งเมื่อไหร่ก็จะขัดแย้งอีกรอบหนึ่ง
ย้อนกลับมาเป็นยาเสพติด และปมหนักสุดหนักหน่วงมาอยู่ที่เขากระโดงครับที่ตอนนี้
เขากระโดง ซึ่งเขากระโดงจะเป็นประเด็นอีกสำคัญที่จะฝ่ายค้านจะยื่นซักฟอก
อ้าวผมว่านอกเหนือจากเรื่องนี้ผมว่าเรื่องของการเลือกประธานปปช.ก็ใช่
เลือกประธานปปช.ที่ผ่านมาไอ้นั้นถือว่าเห็นแล้วว่าเปิดหน้าชกกันดีกว่า
เปิดหน้าชกกันดีกว่า
และกรณีที่มีคน DSI ไปรับเรื่อง DSI ไปรับเรื่องคนที่ยื่นให้ ล้มสว
ล้ม สวก็เป็นอีกชนวนหนึ่งอีกครับ
ถามว่า โอ้เพราะก่อนหน้านี้คนกลุ่มนี้ทางฝั่งภูมิใจไทยบอกว่าคนกลุ่มนี้เมื่อก่อนเคยยื่นที่กกต.มาแล้ว กกต.ก็ยังแบบพิจารณาอยู่แต่อยู่ๆไปที่ DSI แบบรับทันที
รับให้เป็นพรบฟอกเงินงัวอ้างยี่
อังยี่
และสอบเส้นเงินมันจะมีปัญหาเมื่อโยนเรื่องเข้าไปที่กกต.
ครับ
วุฒิสภามารวมกับผมดีกว่ามะ